ก่อนอื่นนะคะ ก็สวัสดีนักเรียน onsite แล้วก็ออนไลน์ทุกคนนะคะ ออนไลน์สวัสดีค่ะ คนที่เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราเจอกันในคาบของ Homeroom นะคะ ทุกๆวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะคะ ส่วน onsite ก็อยู่ในความสงบนะคะ วันนี้นะคะสิ่งที่เราจะแจ้งเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการสอบนั่นเองนะคะสำหรับออนไลน์แล้วก็ onsite นะคะ ใครที่ดาวน์โหลดนะคะ ระบบของ SB Exam นะคะ หนูอย่าลืมนะคะ ถอนระบบออกแล้วติดตั้งใหม่ คนที่ใช้ iPad ใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ กลับไปถอนการติดตั้งของระบบ SB Exam ออก แล้วก็ดาวน์โหลดใหม่ นะคะ ส่วนใครที่ใช้คอมพิวเตอร์ ในการสอบไม่ต้องดาวน์โหลด แล้วก็ไม่ต้องติดตั้งใหม่นะคะ เนื่องจากว่าหนูต้องเข้าผ่านทาง ในตัว www ถูกต้องไหมถ้าใครใช้คอมพิวเตอร์ อันนี้ไม่ต้องดาวน์โหลดนะคะ หนูสามารถใช้ตัวเว็บเบราว์เซอร์ได้เลย แต่กรณีที่เป็นมือถือ iPad แท็บเล็ตต่างๆนะคะ ที่มีการติดตั้งแอปพลิเคชัน อย่าลืมถอนการติดตั้งออก แล้วก็ติดตั้งใหม่นะคะ เพราะว่าทางวิชาการแจ้งมาเมื่อเช้าเลยเนาะนะคะว่า ถ้าไม่ถอนเนี่ยเดี๋ยวข้อสอบมันจะไม่เข้าระบบนะคะ เพราะฉะนั้นให้ถอนการติดตั้งก่อน แล้วก็ติดตั้งใหม่นะคะ โอเค อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็เป็นเรื่องของการสอบเหมือนเดิมนะคะ วันที่ 2 3 4 เป็นการสอบปลายภาคนะคะ เราจะใช้เวลาสอบ 3 วันนะคะ ซึ่งขอบข่ายมิดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าวิชาไหนสอบวันไหนบ้าง หนูลองเข้าไปดูนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นนอกตารางเราจะสอบกันที่โรงเรียนนะคะสำหรับเด็ก onsite ออนไลน์ก็สอบออนไลน์นะคะ คุณครูผู้สอนจะเป็นคนคุมเองนะคะ วันที่ ในการสอบของเราในวันที่ 23 เราจะสอบวิชาฟิสิกส์ถูกต้องไหมคะ ของครูเบนซ์ถูกต้องไหมครูเบนซ์ฝากมาบอกว่า เขาจะสอบปลายภาคเรื่องงานและพลังงานนะคะ งานและพลังงานนะคะ จะสอบในหน่วยนี้ให้พวกหนูอ่านหนังสือด้วยในวันที่ 23 นะคะ ครูเบนซ์จะสอบปลายภาคเกี่ยวกับเรื่องงานและพลังงานนะคะ ส่วนวิชาอื่นๆนะคะ การงานจะสอบวันที่ 25 เคมีจะสอบวันที่ 22 กุมภานะคะ ฟิสิกส์ก็ของครูเบนซ์เมื่อกี้ที่มีแจ้งไปนะคะ อีกวิชาหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นของ คณิตชั้นสูงวันที่ 25 ชีวะวันที่ 25 แล้วก็วิชาของมิตรเองออกแบบนะคะ จะสอบในวันที่ 22 กุมภารายละเอียดเดี๋ยวจะไปบอกในรายวิชาอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ จะสอบวันที่ 25 เช่นกัน ซึ่งตารางตรงนี้นะคะ นัดสอบนอกตารางเนี่ยนะคะ เดี๋ยวมิจะให้เพื่อนๆถ่ายส่งไปให้อีกรอบหนึ่งนะคะกันพวกหนูลืม เพราะฉะนั้นนะคะ ให้พวกหนูนะคะ อ่านหนังสือด้วย แล้วก็งานค่ะงาน ใครที่งานยังไม่ครบนะคะ แต่ละรายวิชา พวกหนูติดต่อสอบถามคุณครูผู้สอนได้เลยนะคะ ว่าหนูยังขาดงานอะไรบ้าง และรีบเคลียร์ให้เสร็จนะคะ วันที่ 28 นะคะ วิชารองนะคะ จะส่งคะแนนแล้ว เพราะฉะนั้นหนูต้องรีบเคลียร์งานนะคะ ให้เคลียร์ทุกรายวิชา ไม่ฉะนั้นพวกหนูจะต้องติดศูนย์ติดรอกันอีก เพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจนะคะ รีบเคลียร์งานแล้วก็รีบส่งซะนะคะ การแก้ศูนย์การแก้รอก็เช่นกันนะคะ ใครที่ยังนิ่งเฉยนะคะ ระวังว่าพวกหนูจะต้องมีการถ้าติดเยอะๆเนี่ยแล้วไม่แก้เลยนะคะ หนูอาจจะต้องตกชั้น ไม่ได้ขู่นะคะ แต่อยากให้พวกหนูแก้นะคะ ถ้าไม่อยากอยู่ห้องเดิม ไม่อยากอยู่ชั้นเดิม ก็รีบแก้และรีบส่งนะคะ กรณีที่ติดศูนย์หนูจะต้องมาสอบที่โรงเรียนด้วยนะคะ จะต้องมีการตรวจ ATK แล้วก็เข้ามาสอบในโรงเรียน กรณีที่ติดศูนย์นะคะ ดูรู้แล้วหรือยังว่าตัวเองติดศูนย์ในรายวิชาอะไร ยังจำได้ไหมที่มิตรเคยถ่ายส่งให้นะคะ เช็คตัวเองนิดหนึ่งนะคะ ว่าหนูเนี่ย นะคะยังขาดวิชาไหนนะคะ ติดศูนย์วิชาไหนแล้วแก้แล้วหรือยัง ติดต่อขอรับงานจากคุณครูผู้สอนแล้วหรือยังนะคะ รอนะคะ ถ้าเกิดใครที่ติดรอนะคะ ถ้าคุณครูผู้สอนบอกว่าผ่าน ก็เท่ากับว่าหนูมีเกรดแล้วไม่ต้องมาสอบแก้ที่โรงเรียน แต่กรณีที่ติดศูนย์นะคะ จะต้องมีการมาสอบแก้ที่โรงเรียนนะคะสำหรับออนไลน์นะคะ ออนไซต์ก็เช่นกันนะคะ หนูต้องติดต่อคุณครูผู้สอนนะคะ ใครที่บอกมิตรว่าหนูของานแล้ว หนูของานแล้ว แล้วหนูทำแล้วหรือยัง คำถามที่มิตรจะถามต่อกลับไปว่า แล้วพวกหนูทำแล้วหรือยัง ถ้าทำแล้ว แล้วส่งคุณครูผู้สอนแล้วหรือยัง ถ้าได้คำตอบว่ายัง หนูควรทำยังไงต่อ นะคะ รับผิดชอบตัวเองนิดนึง โอเคไหมคะอากิระ นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หนูต้องนะคะ ตรวจสอบตัวเองว่าหนูเนี่ยยังขาดวิชาไหนบ้างนะคะ หนูเรียนหลายวิชาอันนี้เข้าใจ เพราะฉะนั้นหนูก็ต้องศึกเขาเรียกว่าอะไรติดต่อติดตามงานเนาะนะคะ กับคุณครูผู้สอนว่าหนูยังขาดหน้าไหน หน้าไหนที่อยู่ยังไม่ส่งนะคะ ทั้งการแก้ศูนย์การแก้รอและก็งานที่เป็นของเทอมนี้ก็คือเทอมที่2ใครที่งานไม่ครบนะคะ ยังมีงานค้างก็ติดต่อคุณครูผู้สอนว่าหนูยังขาดงานไหน แล้วพวกหนูก็รีบดำเนินการแก้ รีบดำเนินการส่งให้เรียบร้อย ไม่ฉะนั้นเทอมนี้พวกหนูก็ต้องติดศูนย์ติดรออีก นี่จะเป็น double ศูนย์ double รอเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่อยากให้พวกหนูติดนะคะรีบเคลียร์ตัวเองนะคะเวลาเข้าเรียนเนี่ยหนูก็ถามคุณครูผู้สอนเลยค่ะว่าหนูยังมีงานค้างไหมนะคะโอเคไหมนะคะสำหรับออนไลน์ส่วน onsite ก็เหมือนกันนะคะติดตามงานตัวเองนิดนึงนะคะว่าพวกหนูเนี่ยยังขาดงานไหนนะคะไม่ใช่ว่าเรียน onsite แล้วจะนิ่งนอนใจไม่ได้นะคะ การเรียน onsite ก็ติดศูนย์ติดรอได้เช่นกันถ้าหนูไม่ส่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นมิสไม่ได้อยากให้ห้องมิสติดศูนย์ติดรออีกนะคะเพราะฉะนั้นพวกหนูก็ต้องมีความรับผิดชอบตัวเองนิดนึงนะคะทั้ง onsite แล้วก็ออนไลน์โอเคไหมนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆมีคำถามเกี่ยวกับการสอบไหมคะ การสอบอย่าลืมนะคะถ้าทำใน iPad ทำในมือถือทำในแท็บเล็ต นะคะให้พวกหนูถอนการติดตั้งของระบบ SBSM ออกก่อน นะคะแล้วก็ติดตั้งเข้าไปใหม่เพื่อไม่ให้พวกหนูเนี่ยเวลาส่งข้อสอบแล้วเดี๋ยวมันจะไปค้างนะคะเพื่อลดการค้างของการส่งข้อสอบนะคะส่วนคนไหนที่สอบด้วยเว็บเบราว์เซอร์ก็คือคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ต้องถอนการติดตั้งนะคะไม่ใช่ว่าถอนการติดตั้งโครมออกนะลูกไม่ต้องนะคะเอาแค่ระบบ SBSM อย่างเดียวนะคะที่เป็นในมือถือแท็บเล็ตเท่านั้นนะคะโครมใช้ได้ปกตินะคะ Internet Explorer ใช้ได้ปกตินะคะ Microsoft Office ใช้ได้ปกตินะคะยกเว้นแค่ ใครที่ติดตั้งในมือถือในแท็บเล็ตอย่างเดียวนะคะ ที่จะต้องมีการถอนก่อนแล้วก็ติดตั้งใหม่โอเคไหมคะอย่าเข้าใจผิดนะลูกไม่ใช่บอกคุณพ่อคุณแม่ว่ามิสบอกว่าให้ถอนการติดตั้งไปถอนการติดตั้งโคมอันนี้ไม่ใช่นะลูกแค่ในแอปมือถือแล้วก็ใน iPad เท่านั้นนะคะที่มีการถอนการติดตั้งของ SBSM ใหม่นะคะโอเคนะคะวันนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในวันพฤหัสนะคะสำรวจตัวเองด้วยเนาะว่าตัวเองนั้นยังขาดงานอะไรนะคะก็รีบตามส่งให้ครบนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะที่เข้าโฮมรูมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ